เรียนท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ประธานในพิธีที่เคารพยิ่ง ดิฉันนางอมรรัตน์นาคโร ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานจัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดและการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณามาเป็นเกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัปดาห์ห้องสมุดและการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ หอสมุดสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ กำหนดจัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดและการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในด้านการส่งเสริมการอ่าน และเพื่อส่งเสริมการทำนุบำรุงและร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยในการอนุรักษ์ถึงความเป็นไทย ด้านภาษาถิ่นและวรรณกรรมท้องถิ่น อีกทั้งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการแสวงหาและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยการจัดให้มีห้องสมุดมนุษย์ ซึ่งเปิดโอกาสให้กับผู้เรียนได้พบหรือมีปฏิสัมพันธ์ทางวาจากับหนังสือมีชีวิตที่หลากหลาย หอสมุดเป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นการบริการให้บริการทางวิชาการ ตระหนักถึงความเป็นแหล่งเรียนรู้ของมหาวิทยาลัย ที่ต้องนำเสนอความรู้ในรูปแบบใหม่ๆให้กับผู้ใช้บริการ กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดและการเรียนรู้นี้ เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการการพัฒนาศักยภาพพื้นฐานเพื่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนพันธกิจของมหาวิทยาลัย และในการจัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดและการเรียนรู้ในครั้งนี้ มีกิจกรรมที่ประกอบด้วย การเสวนาภาษาถิ่นใต้ การตอบคำถามภาษาถิ่นใต้ การประกวดร้องเพลงถิ่นใต้ หนังสือมีชีวิตในห้องสมุดมนุษย์ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กล่าวเปิดงาน กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดและการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศท่านคณบดีท่านประธานสภาคณาจารย์แล้วก็คณะอาจารย์รวมถึงเจ้าหน้าที่นะคะของหอสมุดแล้วก็นักศึกษาที่รักยิ่งทุกท่านทั้งที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็กำลังรับประทานอาหารอยู่อย่างอร่อยอร่อยนะคะวันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมานะ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมในสัปดาห์ห้องสมุดนะคะวันนี้มหาวิทยาลัยเรามีกิจกรรมหลายกิจกรรมมากนะคะ มีสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่เราเห็นเด็กๆเดินอยู่แล้วเมื่อตะกี้ที่สำนักศิลปวัฒนธรรมนะคะเราก็มีพิธีบวงสรวงเพื่อรำลึกถึงท่านขุนเลิศโภคารักษ์นะคะวันนี้รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศใหม่นะคะของห้องสมุดที่มีชีวิตนะคะ ขอชื่นชมในความคิดริเริ่มนะคะแล้วก็ความกระตือรือร้นขยันขันแข็งของท่านผู้อำนวยการรวมถึงเจ้าหน้าที่ของห้องสมุดนะคะที่ที่ฉันเห็น ความพยายามแล้วก็การพัฒนาในการทำงานของ สถาบันแห่งนี้ตลอดเวลานะคะวันนี้ถือว่าเราได้นำห้องสมุดมาสู่นักศึกษาโดยแท้นะเพราะปกตินักศึกษาก็คงไม่อยากเดินไปห้องสมุด นะคะเป็นการพัฒนาให้เด็กให้เห็นว่านอกจากที่เขาจะ หมกมุ่นอยู่กับการอ่านนะคะบน Facebook หรือสังคมออนไลน์ซึ่งบางครั้งข่าวสารที่เขาได้รับก็อาจจะไม่ถูกต้องไม่ได้รับการกลั่นกรองนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะได้มีโอกาสนะเห็นว่า ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจาก แหล่งที่ได้รับการกลั่นกรองแล้วก็เชื่อถือได้อย่างเช่นของคือมหาวิทยาลัยห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านไม่ไปเราก็ต้องเอามาให้ท่านดูนะคะเป็นบรรยากาศที่ ที่ถือว่ามีชีวิตจริงๆนะคะก็คืออ่านหนังสือท่ามกลาง กลิ่นอาหารที่อบอวล เพราะว่าเราขณะที่เราทานอาหารหรือเราทำกิจกรรมอื่นๆเราก็อ่านหนังสือได้นะคะในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาก็จะอ่านหนังสือไปพร้อมๆกับการทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะรับประทานอาหารหรือนั่งอยู่บนรถไฟฟ้านะคะเราก็จะเห็นกิจกรรมการอ่านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นความพยายามที่น่าชื่นชมสรรเสริญของสำนักวิทยาบริการนะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันก็ขอโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะช่วยกันเปิดสัปดาห์ห้องสมุดนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะก็ขอให้กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จและรุ่งไปด้วยดีนะคะขอเปิดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดณบัดเดี๋ยวนี้ค่ะขอบคุณค่ะ